สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้คุณเก๋พามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับมีการเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณเก๋ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลศรีภิรมย์ค่ะ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ้าวแปลงนี้กี่ไร่ครับ
แปลงนี้ ยี่สิบ ไร่ค่ะ
อ่าแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับแล้วแปลงนี้นะครับฤดูกาลนี้มีการเริ่มต้นอะไรอย่างไรครับ
ค่ะ ก็คือเริ่มต้น ฟางเราจุดไม่ได้ คือตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้จุดฟางอะค่ะ เราก็เลยมองหาตัวที่จะมาย่อยสลายฟางอะค่ะ เพื่อที่ไม่ต้องจุดฟางอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือได้ลงบาวไปสองขวดค่ะ
อืมสองขวด
ใช่ค่ะวันนี้วันที่สามแล้วค่ะ
อ่านะครับ
เพิ่งลงไปได้สองสามวันเองค่ะ
อ๋อเพิ่ง เพิ่งสองสามวันเอง
ใช่ค่ะ
นะครับสองสามวันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็คือฟางย่อย ฟางย่อยแล้วก็เนี่ยค่ะ ดิน ดินคือยุ่ยค่ะ ฟางยุ่ยดินมันไม่แน่นนะคะ ดินมันซุยขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับอ่านี่ใช้ไปแค่สองขวดเอง
ใช่ค่ะ สองขวดได้สองวันสามวัน
กับ กับกี่ไร่เนี่ย
ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่เนาะ
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าประหยัดนะครับไม่ได้เพิ่มต้นทุนอะไรมากเลยแต่แก้ปัญหาในเรื่องของฟางที่เผาไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ให้เผาแล้วเนาะ
ใช่ ตอนนี้คือไม่ให้เผาฟางแล้ว
อ่า รณรงค์กันแล้วและที่สำคัญฝนก็ตกอีก
ใช่ค่ะ
นะนะครับการกำจัดฟางหรือตอซังก็ยุ่งยากดังนั้นก็เปลี่ยนมันเป็นปุ๋ยในดินซะดีกว่า
ค่ะ
นะครับอ่าโดยการใช้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ บาว
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนาข้าวครับที่มีการเริ่มต้นนะครับโดยการใช้บาวนะครับน่าสนใจทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าแปลงนี้นะครับจะได้ข้าวผลลัพธ์ดีแค่ไหนครับกับการเริ่มต้นดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเก๋มากครับผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ